ไม่มีอะไรเหลือหรอกกว่ารถน้ำจะมา เทปหาย เนี่ยถ้ารถน้ำมาให้ฉีดกันทางนี้ไว้ อาคารเด็กเล็กอ่ะ
ลูกชายจะ39ด้วยจะ39ได้รถดับเพลิงมา